เป็นบริษัทชื่อบริษัท เก้า สยามดีไซน์แอนด์เอนจิเนียริ่งนะคะ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ service ในโรงงานค่ะ เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็ทำด้าน utility ของโรงงานทั้งหมด รวมถึงที่อับอากาศด้วย มีที่สั่งซื้อสินค้าก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางด้านของความปลอดภัยทั้งหลายอะค่ะ เพราะว่าพอดีว่าทางบริษัทเนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องของความปลอดภัยของลูกค้า เพราะนั้นเนี่ยโฟมกันกระแทกที่เราจะเอาไปใช้อะค่ะ มันจะเป็นการป้องกันของพนักงานที่ก็เลยดู search หาก็เจอว่าร้านไทยจราจรมีสินค้าตามที่เราต้องการพอดีค่ะ หนึ่งคือราคาแล้วก็สองคือสินค้าเนี่ยมีพร้อมส่ง แล้วก็ทางน้องเนี่ยให้บริการค่อนข้างเร็ว เหมือนพอโทรเข้าไปทักเข้าไป แล้วก็มันมี channel หลาย channel ที่เราสามารถเลือกเข้าไปดูในเรื่องของสเปคได้รายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ อ่าบริการดีค่ะ